คุณคิดว่าปัญหาที่ทุกคนเจอกันนะครับ อย่างเช่นเรื่องของความชื้น หรือว่าพวกปลวกมดแมลงเนี่ย คุณมีวิธีแก้ไขตรงนี้ยังไงครับ แบบนี้เราจะใช้งานในพื้นที่กึ่งภายนอกได้ด้วยไหมฮะ และนี่คือ 4 เหตุผลว่าทำไม WPC หน้า 4 นิ้วจาก Great Panel ถึงเหมาะสมกับการใช้งานกึ่งภายนอก
อย่างที่เรารู้กันว่าไม้หน้า 4 นิ้วเนี่ยก็คือความกว้างของหน้าตัดแผ่นไม้ที่ 4 นิ้ว หรือประมาณ 10 เซนติเมตรครับ ซึ่งเป็นสัดส่วนที่นิยมใช้ในการนำไม้จริงเนี่ยมาตกแต่งในงานสถาปัตยกรรม เพราะเป็นขนาดมาตรฐานที่เห็นพื้นผิวชัดเจน และก็ใช้งานได้หลากหลายครับ แต่วันนี้เนี่ยเราก็มีวัสดุทดแทนก็คือ WPC ลายไม้หน้า 4 นิ้วจาก Great Panel ที่มาพร้อมกับ 4 ความพิเศษครับที่ทำให้สามารถใช้งานกับพื้นที่กึ่งภายนอกได้ดีกว่าไม้จริงซะอีก ข้อแรกก็คือความทนทานต่อสภาพอากาศและปลวกครับ เพราะ WPC เนี่ยเป็นการผสมผงไม้กับพลาสติกทำให้ไม่บวมน้ำ ไม่ผุกร่อน แม้โดนฝนหรือความชื้นสูง ปลวกก็ไม่กินทำให้มีอายุการใช้งานยาวนานกว่าครับ 2 ก็คือบำรุงรักษาน้อยฮะไม่ต้องทาสีหรือน้ำมันป้องกันผิวไม้บ่อยๆทำความสะอาดก็ง่าย แค่เช็ดหรือฉีดน้ำล้าง เป็นการลดค่าใช้จ่ายและระยะเวลาในการดูแลรักษาได้ดีกว่า 3 คือติดตั้งง่ายแล้วก็มีความสม่ำเสมอกันของแผ่นครับขนาดหน้ากว้าง 4 นิ้วเนี่ยมีรูปทรงที่แม่นยำและสม่ำเสมอกว่าไม้จริงแน่นอน สามารถยิงสกรูเข้ากับโครงได้เลย แล้วก็เรียงแผ่นให้เข้าลิ้นกันครับทำให้งานติดตั้งเนี่ยรวดเร็วและมีความเรียบร้อยกว่า 4 คือพื้นผิวมีมิติที่สวยงามเสมือนไม้จริง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยครับ เพราะวัสดุจาก Great Panel เนี่ยเป็น WPC เกรดพรีเมียมที่มีความแข็งแรงทนทาน เป็นไม้สังเคราะห์ที่ใช้งานได้จริงโดยไม่ทำร้ายธรรมชาติครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อไปได้ที่ Facebook Page ของ Great Panel นะฮะมีทีมงานคอยแนะนำเรื่องของรูปแบบแผ่นการติดตั้ง และประมาณราคาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ